อุปนิสัยที่ดีจะนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิต อุปนิสัยที่ดีนั้นเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาต้องอบรม ซึ่งไม่เหมือนกับอุปนิสัยที่ไม่ดี อุปนิสัยที่ไม่ดีนั้นไม่ต้องศึกษาอบรมเพราะเป็นเรื่องธรรมชาติของสัตว์ทั้งหลาย แต่อุปนิสัยที่ดีนั้นเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาต้องอบรมบ่มนิสัย จึงจะเกิดเป็นอุปนิสัยขึ้นมาได้งั้นพฤติกรรมที่ต่อเนื่องยาวนาน ยาวนานพอจนเป็นอุปนิสัยนั้น จึงจะทำให้เกิดประโยชน์นั่นเองธรรมะอะไรบ้างที่เราจะต้องศึกษาอบรมให้เป็นอุปนิสัยขึ้นมานั่นก็คือความภาคเพียรพยายามนี่คือความขยันหมั่นเพียรภาคเพียรพยายามเนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้องสร้างให้เกิดเป็นอุปนิสัยขึ้นมาเพราะความภาคเพียรพยายามเนี่ยคือความอดทนนะอดทนที่จะศึกษาเล่าเรียนอดทนที่จะประพฤติปฏิบัติอดทนที่จะฟันฝ่าอุปสรรคขวากหนามซึ่งเป็นเรื่องที่ยากลำบากดังนั้นคนที่มีอุปนิสัยที่ดีโดยสร้างความเข้มแข็งความอดทนความภาคเพียรพยายามเนี่ยคือเขาจะไม่ท้อง่ายๆนะความไม่ท้อคือเมื่อมีการริเริ่มแล้วเขาก็ก้าวต่อไปเมื่อก้าวต่อไปนั้นก็จะไม่หยุดก็จะบากบั่นต่อไปจนกว่าจะถึงความสำเร็จอันนั้นตามที่ตนปรารถนาต้องมีความภาคเพียรพยายามแล้วยังต้องมีการรักษาความรักษาเนี่ยรักษาสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดีเกิดขึ้นไปตามลำดับเนี่ยไม่ให้มันสูญหายไม่ให้เสียหายนั้นการรักษาเนี่ยไม่ได้เก็บอย่างเดียวคือรู้จักวิธีที่จะถนอมเอาไว้ทำไว้ให้อยู่ได้ยาวนานนะจะได้ใช้สอยได้อย่างตลอดกาลเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องดีๆที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยนะเป็นความสำเร็จไปตามลำดับเนี่ยเรารักษาโดยการจัดสรรไม่ให้มันหมดไปให้มันคงอยู่ให้มันต่อเนื่องให้มันใช้ได้ตลอดไปกาลนานเลยนั่นนะรักษาไว้จึงเป็นเรื่องสำคัญคือการจัดสรรนั่นเองจัดสรรให้เหมาะสมนะและเมื่อเรามีสภาพมีสภาวะเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยเรามีความจำเป็นอยู่อย่างหนึ่งต้องมีครูบาอาจารย์ต้องมีที่ปรึกษาที่ดีเขาเรียกมีกัลยาณมิตรนะกัลยาณมิตรเนี่ยเป็นผู้ที่จะแนะนำประโยชน์แนะนำให้เกิดความสุขกัลยาณมิตรจึงมีความจำเป็นนะครูบาอาจารย์นะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยจะคอยตักเตือนเราเมื่อเวลาเราประมาทหรือว่าเวลาที่เราเนี่ยพลั้งพลาดอย่างเงี้ยก็คอยแนะนำนะคอยจะบอกว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะอย่างนี้เราทำไปเนี่ยมันจะไม่ประสบความสำเร็จนะเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยที่มีประสบการณ์มากกว่าเขาก็จะแนะนำบอกเรานั่นเองนะกัลยาณมิตรเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะเป็นผู้ปรารถนาความสุขความเจริญแก่เราจึงเรียกว่ากัลยาณมิตรนั่นเองเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงเป็นกัลยาณมิตรที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยครูบาอาจารย์ก็รองลงไปก็เป็นผู้ที่มีความปรารถนาดีต่อเราก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองแหละนะเมื่อมีกัลยาณมิตรที่ดีคอยแนะนำคอยบอกคอยตักเตือนเวลาเราเผลอไผลไปไม่มีสติบางครั้งประมาทไปบางครั้งบ้างก็มีผู้ที่คอยแนะนำคำสอนนี่ก็จะเป็นประโยชน์แก่ตนและสุดท้ายก็คือการใช้ชีวิตอย่างเหมาะสมนะพอเหมาะพอสมเลยนะการที่ว่ามีการใช้ชีวิตอย่างพอเหมาะพอสมเนี่ยคือมันเป็นเรื่องเฉพาะคนเนาะแต่มันมีความเหมือนกันอยู่คือความพอเหมาะพอสมฐานะของตนเป็นผู้ที่มีฐานะอย่างไรใช้ชีวิตอยู่ในเพศใด อยู่ในฐานะใดเนี่ยอย่างเนี้ยมันมีความเหมาะสมเฉพาะตนดังนั้นการที่จะทำชีวิตของตนเนี่ยให้ดำเนินไปด้วยดีเนี่ยคือใช้ชีวิตไม่สุดโต่งนะคือต้องรู้จักความเจริญรู้จักเหตุแห่งความเจริญรู้จักความเสื่อมรู้จักเหตุแห่งความเสื่อมและรู้จักอุบายที่จะทำให้เกิดความเจริญหรือวิธีที่ทำให้เจริญนั่นเองเมื่อเรามีความรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็จะทำให้สิ่งที่เราดำเนินไปคือใช้ชีวิตได้เนี่ยมันก็เป็นไปแบบมีหลักการหลักการในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านะพระองค์ทรงแสดงไว้เนี่ยทรงชี้แนะไว้เนี่ยเรานำมาใช้เป็นประโยชน์ได้โดยเอาธรรมะดีๆโดยใช้ธรรมะดีๆนั้นนำมาฝึกฝนอบรมนะให้เกิดเป็นอุปนิสัยและอุปนิสัยที่ดีที่มีความประพฤติกายวาจาใจเป็นสุจริตดีเนี่ยก็จะนำพาให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างดีเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราปรารถนาความประสบความสำเร็จในชีวิตจึงต้องอบรมบ่มนิสัยในธรรมะที่ได้ยกขึ้นมาแสดงไว้เมื่อเราอบรมบ่มนิสัยจนเป็นอุปนิสัยที่แท้จริงแล้วแน่นอนอุปนิสัยนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ดีในชีวิตนั่นเอง